ครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ปริมาณนะครับของ ตัวยาตัวน้ำหมักนะครับที่เรา ใช้กันนะครับ ที่ผมใช้ฉีดต้นข้าวนะครับ ที่เคยทำไปในคลิปก่อนครับ วันนี้ก็มาดูปริมาณกันนะว่า ใช้ปริมาณที่เท่าไหร่นะครับ ของผมนะครับของผมใช้นะครับ อันนี้อันนี้อ้างอิงจากประสบการณ์แล้วว่าที่ใช้ใช้จริงนะครับ ก็ผมจะใช้ตัว ตัดขวดของไอ้ตัว นมเปรี้ยวมาใช้นะครับไม่ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ไม่มีที่ตวงครับ แต่ว่า เราก็อ้างอิงจากตัวตัวไอ้ปริมาณที่เขามีในข้างขวดนะครับ แล้ว ก็เลยอยากจะบอกว่าปริมาณที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ก็คือประมาณอยู่ที่ทุกทุกตัวนะครับที่ใช้ก็ประมาณอยู่ที่ห้าสิบซีซีนะครับ ตัวยาครับก็จะมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ตัวนี้ก็ จะสีม่วงๆหน่อยนะครับ ก็จะมี น้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็จะมี ไอตัว นี่นะครับ ตัวดีครับ ตัวดีที่เคยที่เคยบอกไปนะครับ เป็น จุลินทรีย์นมสดนะครับ แล้ว เป็นอีกตัวที่ใช้คือปกติผมใช้สไลด์ครับ วันนี้สไลด์หมด สไลด์หมดครับ ก็เลยเอานมนมจืดครับมาใช้แทนครับ ตัวนี้เป็น สารจับใบนะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณทั้งหมดนี้ครับ ใช้ตัวละประมาณห้าสิบซีซีครับ ก็ ต่อน้ำประมาณสิบหกถึงสิบแปดลิตรครับ ก็ประมาณถังถังตัว ตัวยาไอตัวเครื่องฉีดพอดีนะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณนั้นนะครับ ต่อ ต่อหนึ่งถังนะครับ ต่อหนึ่งรอบการฉีดนะครับ ก็ ถามว่าผลเป็นยังไงบ้างครับ ผลจากการฉีดไปตอนนี้ผม ฉีดไปประมาณสามเที่ยวแล้วครับ ก็ ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ดีขึ้นถือว่าดีขึ้นนะครับ เพราะว่าสภาพของต้นข้าวก็จะเขาก็จะ แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่า ยังเขียว ความเขียวยังไม่มากพอนะครับ ก็สามรอบแล้วข้างหลังสามรอบแล้วครับ ส่วนโซนข้างหน้าก็ได้สองรอบแล้วนะครับ ก็ ก็ดีขึ้นมาเยอะครับ ดีขึ้น ถือว่า ดีขึ้นเยอะครับเพราะ ถ้าเทียบกับการใช้ปุ๋ยก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับ ก็ ก็ก็ยังฉีดต่อไปอยู่ครับ ก็ ก็เลยก็เลยก็เลยเอาประมาณแล้วเอาสูตรมาบอกก่อนครับว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังๆจะบอกว่าเอ๊ะทำไมข้าวสวยแล้วไม่มีสูตรมีอะไรบอกประมาณก็เลยมาแจ้งครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณห้าสิบซีซีนะครับ บางคนครับ อย่างพวกจุลินทรีย์นี่บางคนเขา ตาม YouTube เยอะอะไรเขาก็จะใช้อยู่ประมาณสองถึงสามช้อนแกงครับ ที่ที่เคยช้อนแกงที่เคยที่ผมเคยทำพาทำทำสูตรครับ ผมว่า แล้วแต่ใครเนาะผมผมอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับขอใช้ประสบการณ์แล้วก็ ส่วนตัวที่เราเคยทำนะครับผมผมปกติผมจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบซีซีครับ ผมว่ามันก็ไม่เป็นไรนะข้าวก็ไม่ตายนะครับแล้วก็ไม่เหลือง ผมว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่ครับอันนี้ถ้ามีตรงไหนที่ ผิดพลาดหรือว่ามีตรงไหนที่ เพื่อนๆที่เขามีความรู้ครับก็แนะนำมาได้นะครับว่าควรจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ของผมเนี่ยผมใช้อยู่ประมาณห้าสิบซีซีนะครับ จุลินทรีย์ก็ประมาณห้าสิบซีซีครับน้ำส้มควันไม้แล้วก็ จุลินทรีย์นมสดนะครับส่วน ส่วนไอตัวนมสดนี่เรา ไม่มีปริมาณครับเติมลงไปแค่เป็นตัวสารจับใบนะครับ แต่ถ้าใครมีมีเงินหน่อยหรือมีตังค์หน่อยก็ซื้อตัวสารจับใบมาเลยก็ดีครับตัวนั้นจะมีปริมาณบอกชัดเจนเลยครับว่าเขาให้ใช้เท่าไหร่ครับแต่อย่างของผมเนี่ย ผมใช้นมสดครับหาง่ายครับตามตลาดในบ้านก็หาซื้อง่ายครับแต่ถ้าเป็นตัว ไอตัวสารจับใบตัวนั้นเราต้องเข้าไปในเมืองครับมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงครับ ก็อันนี้นะครับคือ ตัวยาที่ใช้ในในการฉีดของแต่ละรอบนะครับก็ ฝากติดตามต่อไปนะครับใคร ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ